สวัสดีครับส่งงานครับคันนี้นะครับเป็น Hyundai H1 นะครับลูกค้าทำการติดตั้งนะครับเป็น Daylight Audi Style นะครับเดี๋ยวดูแสงนะครับเปิดไฟครับ ตัวนี้จะเป็น Daylight Audi Style นะครับ สตาร์ทรถมาจะวิ่งซ้ายขวานะครับ เปิดไฟหรี่ครับ ฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้จะเป็นฉุกเฉินนะเป็น turn running นะเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับ นี่นะครับปิดฉุกเฉินนะครับ ไฟต่ำครับ พร้อมอัปเกรดนะครับชุดโปรเจคเตอร์นะครับ Bi-LED Phoenix Pro Max 78 วัตต์นะครับพร้อมกรอบวงแหวนนะครับ พร้อม LED ตัดหมอกเลยนะไฟสูงครับโปรเจคเตอร์ทุกตัวนะครับจะมีสูงต่ำในตัวนะครับพร้อมใส่ LED ไฟสูงเลยนะไฟสูงครับโอเคดูแสงหน้ารถนะครับ อันนี้เป็นแสงหน้าตัวรถช่วงเวลากลางวันนะสูงครับ ปล่อยครับ ดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ นอกตัวรถและในตัวรถนะครับสว่างไม่ต่างเลยนะครับโอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์นะครับ สามารถสอบถามเข้ามาทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับโอเคครับ ขอบคุณครับ